สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดกิ่งแก้วนะครับ วัดกิ่งแก้วก็ เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่มีพระเกจิครับหลวงปู่เผือกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับว่าที่วัดมีอะไรน่าเที่ยวแล้วก็น่าไหว้บ้างโอเคนะครับเดี๋ยวผมเจอกันครับผม โอ้นี่คือด้านวัตถุมงคลด้วย นี่วัตถุมงคลอะไรบ้าง มีท้าวเวสด้วยนะ ว้าว อ๋อเป็นรูปอันนี้เป็นรูปถ่ายใช่ปะ รูปถ่ายหลวงปู่ นี่เป็นรูปหล่อ
สนใจไหม
ต้องถามก่อน เหรียญก็น่าสนใจนะไหนๆก็มาแล้วไง
นี่ไงเหรียญดำๆที่เธอชอบกลมๆ เหรียญลงท้ายข้างบน
มีเสมาน่าสนใจ แต่ที่เนี่ยดังพระผงเธอพระผงดังมากนี
อืม่ ตรงไหน
รุ่นสร้างบัวไอ้รุ่นสร้าง ขุดสระรุ่นขุดสระ
ค่ะ
ขุดสระเล็กขุดสระใหญ่
ไหนมี
มีให้ดูเป็นพระผงเนี่ยคล้ายๆนี้เลยเนี่ย
รุ่นบัวทำสระนี่ป่ะ
ใช่คล้ายๆนี้เลยแต่ว่าเก่ากว่านี้
แต่ว่าทำของไม่ได้ใหม่เลย
ใช่ ใช่ เดี๋ยวตาม มีราคาแบบไหนบ้างครับ
นี่แหละชอบใจอันไหน
อยากดู
องค์ละ300 บาท
ทุกเหรียญเลยเหรอครับ300 บาท
ที่เลี่ยม400ไม่ทุกเหรียญที่เลี่ยม400ไม่เลี่ยม300
รุ่นใหม่ตอนนี้ใครนิยมส่วนไหนนิยมอะไร
ไหนที่บอกกันไหนนี่นะ
ครับ อันนี้ก็ได้แล้วก็อันนี้ด้วยครับเหรียญ
มันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราจะชอบแบบไหนบางคนก็ส่วนมากเขาเอาไปทุกรุ่นเนี่ยคนเขาก็เอาทุก
อ๋อ โอเค อ๋อ ลูกเผือกอ๋อคนเอาไปทุกรุ่น
ผมก็ชอบไปทุกรุ่น
ปีไหนครับตอนนี้
ปี35 นี่ปี22ปี34อันนี้
อันไหนปี
นี่ปี22
อ๋อองค์ละ300ใช่ไหม
300
อันนี้ปีไหนครับเนี่ย
บางทีมีด้านหลังลองดูด้านหลัง บางองค์มีปี2
อ่า
2 4 5
อ๋อ
5 5 หรือ54เนี่ยดูก่อน
อืม แบบทันไม่มีนะทันหลวงพ่อ
โอ้ หลักล้าน
<laughs> อยาก โอ้โห
อืม
อันนี้อะไรครับอยากดู
กุศล300 บาท
ขอดู
เหมือนกัน
เพิ่งขุดสระเหรอคะ
กุศล300 3,000 3 ล้านไม่ใช่3,000
อืม
เนี่ยกุศลแบบนี้พิมพ์คล้ายนี้
พิมพ์คล้าย
อ๋อ
พิมพ์เหมือนกัน
ๆอ๋อ
อันนี้บัวทำสะทำใหม่ปี5ปี35กุศล 2 ล้าน
อืม
โอ้โห
จะ2 ล้านกว่าแล้วด้วย
ของจริงอะ2 ล้าน
อ๋อของจริงกับ2 ล้าน
ใช่
อันนี้เป็นรุ่นแบบ
เพราะว่าหลวงปู่สร้างกับมือเองนั่นทำกับมือเองราคาสูง
อืมอ
อ๋อื
ม
แล้วก็อย่างนี้ลูกเถาะรองเนี้ย08 02เนี่ย20,000 30,000
มีอะไรแนะนำไหม
อืม
40,000ในนี้ไม่มีเลย มีแต่ของใหม่
มีแต่ของใหม่ ค่ะ
นี่ใหม่ทำใหม่
หา
อืม
ของเก่าเลยนี่ไม่มีเลย
ยาก ขายหมด
เก่าเต็มที่เต็มที่ก็ปี22นี่แหละเต็มที่แล้วเก่าสุดแล้วปี
สองสองเก้าหก
ขอดูปี 22หน่อยครับ
22 เนี่ย 100 บาทเนี่ย
อ๋อ
เท่าไหร่นะ
ราคา300 บาทเหมือนกัน
ปี22อืมใครปลุกเสกครับเนี่ย
โอ้ตั้งแต่ปีนั้นจำไม่ได้แล้วโอ้ตั้งแต่
นานแล้ว
เจ้าอาวาสรุ่นเก่า
ปี 22
<laughs> ปี22เหรอ
ปี22โอ้โหใครจำได้ไม่ได้หรอกปี22เกจิดังๆมาแต่
มีจานด้วย
ไม่รู้ว่าใครจะใคร
อ๋อนึกว่ามีจาน
มีอันหนึ่ง
ไหนครับ
08อันนี้
ว้าว
เนี่ยเขานิยมเล่นสองอย่างนี้
อืม
บอกตรงๆพวกนักเล่นพระนะ
ๆค่ะ
เพราะว่าเขาเช่าไปแล้วก็ไปประมูลจำหน่ายองค์ละ 2,000 1,000
โอ้โห
วงการพระแล้วแต่
สูงจัง ทำไมสภาพดีอยู่เลยนะใหม่กิ๊ก
เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ออกมาหรอก
อ๋อไม่ค่อยออกมา
ไม่ออกมา นานๆจะออกมา10 องค์ 5 องค์
อ๋อทยอยเอาออกมา
เขาทยอยออกไม่ออกมาเยอะ เพราะมันอยู่ในกล่องนะเก็บ ถ้าโดนน้ำโดนอะไรมันจะไปขึ้นมวลสาร
สึกหมด
อ่า
ใช่ว่าทำแจกทหารนะ
มีอันนี้อะไรเก่า15
โอ้โห
อืม
อื้อหือเป็นล้าน อ้าวถึงขึ้นราคาถึงล้านทำไมลุงไม่ขายอ่ะ
โอ้ย ราคาสูงไม่ถึงล้านราคาแล้วก็สูงอันนี้ตรงที่พระบาทเจ้าอยู่หัวที่มาจะมีประวัติ
อืมอืม อืม
พระพุทธเจ้าอ๋อ
รุ่นเก่า
ที่
แพง
ร9มาเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อสมัยร9มา
มานี่แหละเอาโยงมาจอดที่หน้าวัด
อ๋อเหรอ
อ๋อ
สมัยก่อนนี่เขาไปช้อนประกัดเพราะตัวนี้เป็นทุ่งนาหมด
อ๋อ
ประวัตินี่สมัยก่อน
อ๋อตรงไหนมีประวัติให้ดูอะครับ ไม่มีนะ
ไม่มีหลวงพ่อเขาจะเอาเขาจะเปิดเทป แล้วก็เปิดเทปฟังแล้วมันมาบรรยาย
อ๋อบรรยาย
อืม
มันมีหนังสืออยู่แต่ว่าเล่มมัน 3,000 กว่า
โอ้โห
3,000 กว่าคนที่เขาพิมพ์ประวัติเลย
ค่ะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีจำหน่ายอ่ะ
ไม่ทราบอืม
คนเขา
อ๋อมีแค่อันนี้08
มีแค่นี้
อันนี้ก็
22
22โอเคมารับตังค์เลยปิด
ไปจ็อบ
ปิดเลยปิดเลยปิดจ็อบ จ็อบเลย
หาความรู้ด้วย
อืม คืองงอะว่าไอ้จุดไหนอะไรยังไง <laughs> งงมากเลย
ผมอยู่
มาบ่อยไหม
ไม่บ่อยอะมาครั้งแรก
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
เนี่ย
ผมงงมาเนี่ย
อยู่แถวไหน
ไม่รู้ ผมอยู่ปทุม
ปทุมค่ะ
ปทุม ได้แต่วันผ่าน
ครับ
ไปไหว้หลวงปู่ยังหมดละ
เรียบร้อยแล้วครับ
100 ปีอนุธรรมมา100
ไปละ
ปีแล้วบวชสร้างที่สร้างอันนี้40
อ๋อ
กว่าปีบวชนี้
อันนี้บทใหม่
บวชใหม่หลวงพ่อองค์ที่สอง
อ๋อ
พ่อสิม
ค่ะ
ผมบวชพ่อสิมบูชาผมองค์แรก
อืม
พ่อผมบวช
อ๋อ
นี่ผมคนที่นี่
อ๋อคนที่นี่
อยู่แถวนี้อยู่แล้ว
กุศลก็ที่คุณยืนนี่นะกุศล
อ๋อกุศะ
อ๋อ
อ๋อตรงนี้เป็นสระน้ำเหรอ
ฮะ
ใช่
ผม
นี่แหละเนี่ยที่ยืนเนี่ย
อ๋อ
สมัยก่อนหลวงปู่
อ๋อผมค่ะ
จะให้คนชาวบ้าน
ค่ะ
ครับ
มาขุดแล้วก็ไปโถมตรงที่ตรงไหนจำไม่ได้แล้วเนี่ยตรงเนี้ย
แล้วไอ้สระที่อยู่ด้านหน้าล่ะครับ
ด้านหน้าอันนู้นก่อนนี้ตรงนู้นก็โถมแล้วก่อนนี้มีแต่ตอนนี้ก็เหลือที่ปอเก่าอย่างเดียวที่ไม่โถม
อ๋อมีหลายที่อยู่
อ๋อ
พอเจ้าวาดองค์ที่สองมาก็
ครับ
บำรุงใหม่โถมจากสระเป็นพื้นดินสร้างกุฏิ
อ๋อ
อ
และที่เรายืนเนี่ยสมัยก่อนชาวบ้านก็
ืม ก็มาขุด
เอาดิน กันก็ใส่กระสอบอะไรก็หามยกไปนู่นสมัยก่อนไม่มีแมคโคร
อ๋อผมเอง
ยกเองใช้ชาใช้
ก็ขุดขุดเองขุดเอง นะครับ
ชุดเอง100 บาทเดี๋ยวนั่นเนี่ยตีเดี๋ยวชุดทาน100 นึงเอ้ยชุดหนึ่ง
โอเคผมใส่นะ
จ้าสักครู่นะครับ
ได้ครับ
สองชุด
โอเคเรียบร้อย
โชคดีโชคดี
ขอบคุณครับ
ครับครับโชคดีครับครับ
ค่ะ
บอกเอาของทานเบื่อผม
สองชุด
ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับเมื่อกี้ผมเดินเลยไปนี่ด้านหน้า อันนี้คือจุดด้านหน้าก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะครับ นี่ครับจุดที่จะต้องซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะข้างในไม่มีนะครับผม